สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิยายสืบสวนไทยเอ่อที่กำลังดังมากๆเลยนะครับ กาสักอังก์ฆาต คือหลายคนอ่านแล้วบอกว่าวางไม่ลงจริง
ใช่ค่ะ กระแสแรงมาก เป็นเรื่องของอดีตนักสืบ ศาสตราจารย์ซินแคลร์หรือทิวกรที่ไปบวชเป็นพระนะคะ
ๆ ครับ ไปบวชอยู่บนเกาะร้างเลยนะ แล้วก็ดันมาเจอคดีฆาตกรรมปริศนาอีก
แล้วไม่ใช่ฆาตกรรมธรรมดาด้วยนะคะ เป็นแนวที่เขาเรียกว่าฆาตกรรมในห้องเปิดตาย อืม พลิกจากที่เราคุ้นๆกัน
อ่ะฮะ ตรงนี้น่าสนใจมากคือ ผู้ต้องสงสัยเป็นพระโดนขังอยู่ในห้องรวมกัน
แต่ศพกลับไปอยู่ข้างนอกห้องซะงั้น
ใช่ แล้วพี่ชายฝาแฝดสารวัตรเดเมียนก็เลยต้องมาช่วยสืบ วันนี้เราก็จะอิงจากรีวิวหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ทั้ง Goodreads Minimal แล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ มาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรทำให้เรื่องนี้มันปัง แล้วมีมุมไหนน่าสนใจบ้าง
ค่ะ จุดที่ดึงดูดมาก ๆ อย่างแรกเลยก็คือพล็อตห้องเปิดตายนี่แหละค่ะ มันแบบว่าฉีกแนวห้องปิดตายเดิม ๆ ไปเลย ปกติเราจะถามว่าฆาตกรเข้าไปได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อันนี้คือศพออกไปได้ยังไง
ถูกต้องค่ะ ทั้งที่คนข้างในออกมาไม่ได้ เออ มันท้าทายดี
จริงด้วยครับ แล้วฉากหลังที่เป็นวัดบนเกาะร้างนี่ โอ้โห ยิ่งสุดยอดเลย ตัดขาดจากโลกภายนอก สัญญาณไม่มี
ใช่ค่ะ บรรยากาศมันเลยลึกลับ อึดอัดกดดันมาก
มันทำให้แบบเอ่อรู้สึกว่าทุกคนน่าสงสัยไปหมดเลยจริง ๆ นะครับ
ๆ อืม บรรยากาศแบบนี้มันช่วยบิวเรื่องได้เยอะเลยค่ะ ความโดดเดี่ยวของสถานที่มันบีบตัวละคร แล้วก็ทำให้ความลับที่ซ่อนอยู่มันดูแบบอันตรายขึ้นไปอีก การพลิกพล็อตแบบนี้มันก็ท้าทายดีนะคะทำให้ปริศนามันดูซับซ้อนขึ้น
ไม่แปลกใจเลยครับที่นักอ่านจะชมกันเยอะมาก ทั้งเรื่องที่แบบเดินเรื่องเร็ว มีหักมุมตลอด
อ่าฮะ อ่านแล้วลุ้นตาม
ใช่ครับ แล้วภาษาอ่านง่าย ที่สำคัญคือใส่ความเป็นไทยเยอะมาก ทั้งปริศนา กลอน
อืม มีพวกคำทายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ หรือแม้แต่เรื่องวินัยสงฆ์ก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนงำได้
เหมือนกลไกสำคัญในเรื่องเลย เป็นข้อจำกัดให้ตัวละครด้วย ซึ่งแบบนี้เราไม่ค่อยเจอในนิยายฝรั่ง
จริงครับ มันเป็นมิติที่แปลกใหม่ดี
ค่ะ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้คนอ่านชาวไทยรู้สึกอิน รู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายมาก
ก็เลยเป็นที่มาของความสำเร็จยอดขายดีพิมพ์ซ้ำหลายรอบเลย
ๆ ค่ะ ก็ถือว่าช่วยกระตุ้นวงการหนังสือบ้านเราได้ดีทีเดียว
แต่ถึงจะชมเยอะก็มีเสียงติบ้างเหมือนกันนะครับ จากนักอ่านบางกลุ่ม
อืม มีมุมไหนบ้างคะ
ก็มีคนรู้สึกว่าตัวละครหลักอย่างคู่แฝดซินแคลร์กับเดเมียนเอ่อยังไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่ คือเทียบกับพระรูปอื่น ๆ ในเรื่องแล้ว อาจจะดูจืดไปนิดนึง
อ่าฮะ พอเข้าใจได้ค่ะ
แล้วก็เรื่องตัวละครมันเยอะ แล้วบางทีมีหลายชื่อหลายฉายาอีก อย่างชื่อตามทิศอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ อันนี้ก็อาจจะทำให้สับสนได้บ้างเหมือนกันค่ะ
ครับผม แล้วก็มีบางคนที่มองว่าปมหรือการหักมุมต่างๆ เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ซับซ้อนเท่าระดับงานของอากาธาคริสตีหรือเคโงะอะไรแบบนั้น
อื ม ก็มีการเปรียบเทียบกับนักเขียนระดับโลกเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่โดยรวมก็ยังถือว่าสนุกนะครับ เหมาะกับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มอ่านแนวนี้
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องความซับซ้อนนี่ก็น่าคิดนะคะ คือการที่มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนสุดๆ ไปเลยเนี่ย มันเป็นข้อเสียเสมอไปหรือเปล่า
หรือจริง ๆ มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น
นั่นสิคะ มันคือความท้าทายเหมือนกันนะ การจะหาจุดสมดุลระหว่างความซับซ้อนให้แฟนนานุแฟนแนวนี้ว้าว กับการเล่าเรื่องให้คนอ่านทั่วไปยังสนุกและตามทัน
ซึ่งเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะหาจุดที่ค่อนข้างโอเคสำหรับตลาดบ้านเราได้นะครับ
ค่ะ คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วนอกจากปมฆาตกรรมหลัก เรื่องนี้ก็ยังมีปมอื่นซ้อนเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเรื่องคดีปล้นทองในอดีตที่แบบใกล้จะหมดอายุความแล้วด้วย
อืม การใส่เรื่องนี้เข้ามามันก็เพิ่มมิติให้เรื่องนะ มันไม่ใช่แค่ตามหาว่าใครฆ่า แต่โยงไปถึงเรื่องศีลธรรม ความลับ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกิดในวัดเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์
ใช่ค่ะ มันเลยชวนให้คิดเรื่องความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าเหลือง หรือในสถาบันที่เราอาจจะเคารพนับถืออยู่
สรุปแล้ว กาสักอังก์ฆาตก็เป็นนิยายสืบสวนไทยที่เอ่อน่าสนใจมากๆเล่มหนึ่งเลยนะครับ มีจุดเด่นที่พล็อตบรรยากาศ การใช้ภาษา
ค่ะ ถึงจะมีข้อสังเกตบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่สร้างความคึกคักให้วงการหนังสือไทยเราได้จริง
ครับผม ทีนี้ก่อนจะจบกันไป มีประเด็นทิ้งท้ายไหมครับ
ๆ อืม ก็อาจจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า การที่นิยายที่เอาฉากวัด พระสงฆ์มาผูกกับเรื่องกิเลส ความลับ ฆาตกรรม แล้วมันดังมากๆ เนี่ย มันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างในใจคนอ่าน หรือในสังคมตอนนี้หรือเปล่าคะ เกี่ยวกับเรื่องสถาบัน ความเชื่อศีลธรรมอะไรทำนองนี้
อ่า เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ให้ไปขบคิดกันต่อหลังจากอ่านจบ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ